นี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งเจ้าของตี เฮ้ย มาเจ้าของเกี่ยวมาเร่งเครื่องมัดหมูเกี่ยวน่ะเร่ง
รถมันนิ่ม
แก้ยังมันนี่แก้ยังวะ
ก็แม่การเกี่ยวไปที่แหละ
ฮะเจ้าสิแก้ยังมันนี่
บ่
สิให้บอกแพ้บ่
เฮ้ย รถนี่บ่มีแผล เออมาบ่
ให้เก่า เก่าเหรอ
เอา
เอาคือเอาเก่ามานำ
แล้วแล้วก็ดังก็ดัง
โอ้ยเก่าเก่ายัดมันไหลบักแห้งเลยเลย
ไหนล่ะ
กูอยู่พ่อฟังคน กระฟ้ามันห่างเป็นนิ้วหรอมันก็บึมบึมบึมลงเลยเหรอ
โอ้
ตอมเคียง นั่น
โอ้ยโง่เอ้ย
ไอ้ ว่ามันจะของขับเลยนะว่าเป็นเดินเบาเกียว
โอ้ยเอากันดิ ไอ้หมูบอกกันแน่ก็เลยลงมาซ่อมเบิ่งอยู่นี่
อืม ตีกับบ่หลอน
มีบ่หล่อนบ่
บ่
บ่คือหมูนั่นคือว่าเม็ดเขาบ่เต็ม
อืม
นี่เอาแต่เม็ดเต็มรถนั่น
เฮ้ยเอาเจ้าเร่งเครื่องขึ้นอีกเนี่ยมันหายเลยเหรอ
เออเพราะแต่ซ้ำนี่ก็แน่นอนนี่เนาะ
เอ๊ะมันคือเป็นรูๆลุงมันรูเขาลมมันได้เนี่ยมันเป็นจะไหนทั้งคางไหม มันรูคู่หน้าเลยเนี่ยมันแมนในลุง
บ่มันมันหญ้าหญ้าหญ้ามันหลายมันมันเกาะมันมันมัน
โอ้ได้เป็นน้ำรถมันบ่
บ่
คนขับกับบ่เกี่ยว
บ่
เป็นน้ำยา
เออ
หน้ากันหน้าเจ้าของจะสิไปตีไผ
นายของน้ำไปเลย
อืม รูคู่หน้าเลยทั้งขัวแห้งรูแห้งนาเกลียดเลย
โอ้ยข้างขัว ข้างขัวเขาเอาไว้ข้างนอกตัว
แม่นบ่
เออ
แค่แก้ตัวนี้รถลูซิดอ่ะ
อ๋อทำนี่แหละเดี๋ยวมันลื่นอาจารย์
เงียบดีนะรถแก
เออของแท้เนาะเอาคันนี้มันเงียบมันจะได้ดิ
เงียบเงียบ อืม เงียบดี
อืม
เงียบก็รถเจ้าอยู่แม่ลูก
โอ้ยของเขาเทอร์โบใหม่น้องกูเทอร์โบเก่าเนาะ
เงียบ เออ แต่บอกมันเงียบมันก็ทอมันหายไป แปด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 อยู่
โอ้ยคิดมันได้เร่งรอบ่รถเฮากวงคือจังซ่าแท้
อืม พุ่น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 
ยังดีของแกอีหลีเดะนี่
ดากต่ำหมด
ฮะ
ดากมันต่ำ ออก
เจ้าของ
มันต้องกันดากอยู่แดงเต็มอยู่
แม่นบ่
เออมันต้องคอยว่า
มันมีเนี่ย มัน
บ่คอยว่ายกขึ้นเลยถาดมันจะได้สั้นนะแม่
เออมันมีอยู่ดิ
บ่ต้องไปดึงขึ้นขึ้นถาดนั่นเลยเห็นบ่ถาดมันค้างอ่ะ
อ่ะ
เขายกให้มันสั้นมันจะได้กันนะแม่ แดงเลยเด้ ของเก่าบ่มีเลยเด้ ของเก่าบ่ออกเลย อันนี้มันมันคือดากมันต่ำแฮง
บ่มันมีแผ่นกั้นอยู่
บ่คอยว่ายกถาดไปเลยมันจะได้สั้นไหมมันจังสิบ่ค้างถาดไหม
โอ้ยกกันหุ้มมันขึ้นเลยบ่
เออยกตั้งแต่บรรพับลงมาเลยไหม
อยู่อยู่ ยามยามมันจะได้สั้นเลยเนาะ
มันจะได้มันจะได้กันน้ำเออมันจะได้กันไปในตัวมันสั้นน้ำ นี่ออกเลยนี่หลายน้ำ มันเก่าบ่มีเลย
มันบ่แม่นเขามันรีบจ้า
อืม
เขามันรีบมึงมึงไปเจ้าเบิ่งเด้อมันรีบเกินนึงบ่ได้นั่น
มาได้รถอาจารย์รถเจ้าคือบ่เป็น
เหรอ
รถเจ้าคือบ่ออก เห็นว่ารถเจ้าฐานมันสูงเนี่ยด่างมันสูง
หนวดตั้งไว้ตั้งใดนั่น
อ๋อ
หนวดมันไก่กันเท่อยู่ <laughs> หนวดไก่อยู่ เดี๋ยวย่ำย่ำมาจุดเขาสันกินไม่ได้
จอดตะเคียนยังเนี่ย
โอ้ยบ่บ่บ่รถบ่ต้องจอด เดี๋ยวได้ต้องจูให้แล้วแม้จะจอดทีเดียวเออเสียยี่ห้อ
จังจอดมันบ่ มันมีประวัติมันบ่
นี่แหละเขาบอกว่ารถเช็คควันเดียว
อืมอันนี้มาทดลองนี่บ่แม่นเกี่ยวอีหลี
นะตัวลอง
อันนี้มาทดลองซื่อ
มือก็จะลองอีก
เอาฝานี่ไปอยู่บ่ มัน ยัดเข้าไปเลยไม่ยัดมันก็หลุดคือเก่าแล้วเอากาว กาวดีกว่า
เออมันก็รู้หรอก
เอากาวดีกว่า
บ่มันบ่อยู่เพราะว่า
ยัดยัด
ยกยกเอา
มันแล่นขึ้นแล่นลงเลยมึงเอากาวยัดมันก็จบแล้ว
เพราะว่ามันหูดไปหู
แหมเจ้าพับเป็นจังไดเขาทวนเจ้าจังซี่แหม
เอามึงนี่
อู้ตายเลย
แข็งบ่
บ่หัวมันติดกันอยู่ซี่เนาะเจ้าว่าต้องกำเอาซี่เนาะนี่
โอ้ต้องตีออกนะ
เอาแค่กำเอาตัวแค่บ่ได้ใส่
ตายเลยเขาเจ็บแขนเลยแหมเออแขนเขาเจ็บเลยนี่
กูว่ามึงนั่งเล่นคุยกับของเลยโอ้ ตีวะเอามือตีมาได้บ่
ผู้ดำ ผู้ดำกูแก้กับเกี่ยวอยู่ท่านี่แหละเบิดมือเท่าคำนี่จ้ะ
มันต้องหางนี่จังซี่พี่เออจังซี่นี่ได้ เจ้าตอนนี้ไว้จังซี่เนาะอันนี้จังซี่เนาะเจ้าว่า
<laughs> ตีว่าตีออกป่ะน่ะ
เคยออกแข็งมานี่
ว้า นั่นน่ะค่าฟ้าดิ
บอกว่ามันจะหักนะมันจะหักจะไป
เออนั่นเห็นบ่นั่น
เออ
กูว่ามันนั่งเล่นทำเจ้าของมึง
กูกูยังเอาตีนนี่ออกไว้นั่น
เอ้ย
ผู้ดำแล้วก็สิเกี่ยวแบบนี้ละเบิดมือเขา
เป็นแล้วโดดดีเลย
หวานเย็นไอ้หนุ่มหวานเย็นเนาะ
เขาเกี่ยวไปจะได้ผู้บ่ได้รู้ ไปกด
กาวมาแล้วครับกาว
ยัด
เอาเบิ่งเบิ่งเป็นแนวทางครับเบิ่งเป็นแนวทาง
บ่เก่า
ทั้งขางไหมโฮมยัดยัดใส่ขางคอเลย เออถ้ากาวแล้วก็ตัวเทิงน้ำเด้อ ยัดซื้อฝาน้ำไหม
อันนี้เขา เอามันบ่ได้หิวน้ำมัน
เออเดี๋ยวนั่นจ้านั่น
เจ้า เจ้า
แกะ
ไปโทรบอกหิวน้ำมันกินน้ำน้ำนี่
เรียบร้อยยังก็ไม่ได้ซื้อมากินนะ
โอ้ยหน้าพระเนาะ
ฮะ
มึงไปแม่ทิศน่ะมึงเบิ่งอัน
ทำกินเอ็มร้อย
กูจองจองมึงมันจะล่มเลยมึงเนี่ยมึงทามันเนี่ยนั่นน่ะ
โอ
อืม้
ยยังวะ
หน้าวัด
นั่นที่บอกแกว่างแล้วนั่น
เนี่ย หน้าอยู่ข้างวัด
หน้าทาง
นั่นแล้วตั้งน้ำแข็งตั้งเข็มรอยกาแฟ
เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อหน้าปลาเราเบิ่งเอาไปถามกินน้ำมึง
เดี๋ยวหลับมาตาบินไม่ไปหลับไป
ฮะ
พุ่น
ไม่ยัง
เนี่ยกินเมื่อเขาตั้งไว้ทั้งพุ่นเด้พุ่น
ว่าก็หลานสาวแม่
อามิวหน้าอามิวคือบ่เลี้ยงหยังในมิว
ฮะ
มานี่แหละ
บ่มีหยังเลี้ยงเลยนะ
แต่ว่ามันนี่ก็ไปไว้บ้านขึ้น
ซื้อหยังมาเนี่ย อีหล่าซื้อแต่น้ำแข็งมาน่ะนะ
อันพอพอนำหาลูกว่าได้เห็นอยู่
เอ้ย
พ่อใหญ่หู
อืม
ผู้ใดบักน้อยหรือบักใหญ่
บักบักติด
เอาไปใส่
บ่ฮู้
ห่วย
บ่ฮู้ตน
บักเขียวหมู่ไปใส่มื้อเช้าคือว่ามาถามกินเหล้านำกันอยู่
บ่แม่นไปอูพญายค้อนซั่นบ่
ไอ้หยัง
ต้นห่างโคตรเลย
นะ
ใส่ สายมันลอยอยู่เบีย
ห่างเลยเออว่ะ
บอกพี่อยู่จะได้พ่ออันนี้บ่ดอก
วันนี้ย่าว่าจีโค้งมันโค้งมาได้ไหมมัน
ใส่มึงโยกมึงเบีย
ไม่ได้ เด็ก
เดี๋ยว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 ลูกเดี๋ยวขึ้นนานเรา
มันมันหลวมบ่วะ
เดี๋ยว
มันไปแต่คอนโทรลไหม
ครับ
แกนมันบ่ไปนำไหม ต้นน็อตเบอร์สิบสองเลยบ่ มันบ่หลวมอันนี้
รถมันสูงมันเกี่ยวกับลมตัวตาเกี่ยวกับลมมากกว่า เกี่ยวกับว่ามันแรงบ่เร็วนะ
จำนี่ล่ะรถใหม่เขาสิอายเว้ยเฮ็ดบาปอะไร
อันนั้นหายยังบ่
ฮะ
ไปเบิ่งที่ล่ะ
ยัง
โยกให้อยู่นี่ไหม
เออ
ตัวไหนมันรวม
แกนมัน คือยัง
ตัวบีบมันน่ะ
ก็แกนมันก็คือยังแกนมันก็ล็อกแรกนำแหละ อยู่ทางในวะขาเคลียร์หลวมบ่
เจ้าว่าเขา
อันนี้บ่ทันได้ย่างกันบ่นี่
อาทิตย์หนึ่งเนาะเขาก็บ่ได้เข้าไปเขาก็สิไปหาเราเราก็เกี่ยวของเราก่อนเฮาก็พามาพอดีก็ออกว่า
แล้วเราอยู่
แล้วก็
แล้วเราสิเกี่ยวนำบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวคิดมึงมาถามแล้วเนี่ยมึงพี่น้องมึง
มัน
เอาไว้เฮ็ดหยังเนาะ มันสุกแล้วจังวะ
มันต้องปิดตัวเทิงเลยผมมันต้องยาตัวเทิงเพราะว่าตัวล่างมันแล่นขึ้นแล่นลงมันบ่ล่ะแต่จังหวะวางข้อลงมันก็เปิดคือเก่า
พาไปพ่อแม่หน้ามืออื่นมือบ่
เออตัวนี้ต้องปิดใส่ฝาฝาอุ้ม
มึงมาว่าตั้งร้องไปต้องไปยังไหมวัน
แล้วตัวข้างก็อย่าให้มันอันนี้อย่าให้เอากาวใส่
ไม่ คนละคนกัน
ส่วนคุณนี่
แล้วก็ฝาอยู่ตีนนำน่ะ ฝาปิดน่ะ
ว่าคือเราว่าจะได้เรา
ดูนี่อยู่ตีนนี่แหมอยู่ส่วนน่องนี่แหมทั้งข้างเนี่ย เออแม่นเบิดเลยน่ะ
ว้ายมันคุ้มค่าน้ำมันกูเด้อขับรถนี่ เออที่จะเอามา เพียงฮอดกาวเพียงฮอดน้ำมันกูมาจอดให้กูเกี่ยวคันเดียวตัวนี้
ฮะเอาหารสองเบิดเนาะไม่ได้เงินแล้ว หารจังไหนหน้ากับหน้าวัด เอามาน้ำห้วยตัวลุงนี่
อืม
<laughs> สูตรเดียว
กูมึงกูระบายระบาย
ฮะ เออยัดเข้าไปเลยก็ได้ แต่มันบ่หลายดอกมันแต่หมองนั้นหลายหมองข้อน่ะ
มึงจะไปสัวปากท่อกูเด้อดำเว้ย
ท่อ พี วี ซี อ่ะ
มัวแล้วตอนอะไรสองพันผมว่า
แล้วล่ะครับ
ได้หรอ
ไป
บักบักบักได้หญิง